สวัสดีครับ โทน โทน อุ้ย อย่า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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ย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 ว ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอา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 พี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่เคลียร์ก่อน ทุกท่านแม่ เล่นกับแมงป่องอย่าอย่าโทนเดี๋ยวอย่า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 ลูกอย่า โทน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 ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา อืมอืมเอาไปปล่อย ไม่เอาลูก เอาละ แม่เห่าป๊อกป๊อกป๊อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวโทน ไม่เอาไม่เอา แม่นเท่าไหร่นึกว่างู ลมนะฮะตอนนี้ลมแล้วก็พวกแมงปงแมงป่องอะไรพวกนี้ออก
แมงป่องเหรอ
นี่ไงเออ
<laughs>
เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ สวัสดีฮะทุกท่านลืม
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงโทน ฮกคักฮกคักมา เฮ้ย
โอ้โอ้
นึกว่าเล่นอะไรกัน
โอ้เปื้อนหมดแล้ว
ไม่ใช่โดนโดนต่อยแล้วบ่อยโทน ฮะ
โอ้ โอ้ โอ้
เอาไปปล่อยเนี่ยเดี๋ยวไปปล่อยในป่าโน่นนั่น แมงป่องไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับดีๆก่อนนะฮะ
<laughs>
<laughs> ใจเย็นๆนะไอ้หนูใจเย็นๆนะไอ้หนู
ไปไหนไปไหน คุณจะไปเหนื่อยอีกแล้ว
ปึ๊บ มา ไปเดินทางไปเฮ้อย่ามาใกล้มือกันนะ อย่ามาใกล้มือกันนะ โอ้โหทีมงานฝั่งนี้ทำอะไรกัน
อะไรอะ อะไรอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
ของฝากแล้วเนี่ย
โอ้เป็นไงศิลปินสามศิลปิน
คืออะไรอ่ะ
แมงปอง
เอามาทำอะไร
เอาไปปล่อย มาไปไหนกันมา
ไปนั่งดูวิว
ไปนั่งดูวิว
ที่นู่นนะ
เหรอดีดกีตาร์ดูวิวตรงไหนอ่ะ โอ้โห
นู่น
สุดยอดเลยเดี๋ยวพ่อจะเอานี่ไปปล่อย นะทุกท่านหลังจาก เคลียร์โอ้ ฝั่งนั้นเคลียร์มุงเคลียร์ไม้แม่แกเคลียร์ตัดต้นพุทราออกแล้วทุกท่าน นะฮะ น่าจะแตกแตกหน่อใหม่นะฮะเพราะว่า กินลูกหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ตัดออกแล้วเนาะนะครับแม่ก็ตัด กิ่งออกแล้วนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดที่ สามหนุ่มเมื่อกี้เนี่ย มานั่งชมวิวเพิ่นว่าอ๋อ นี่นะฮะมานั่งชมวิว ชมวิวตรงไหนยังไง น่าชมไหมทุกท่านวิวตรงนี้ เนี่ย มานอนเล่นตรงนี้นะฮะ มากินข้าวมานอนเล่นมาดูทุ่งนา ปีใหม่ก็ปาร์ตี้กันตรงนี้เลยเนาะ เอาเราจะเอาของเราไปปล่อยเราลืมเลย จริงๆเราก็ปล่อยแค่แบบไกลๆที่เรา ก็โอเคแล้วนะฮะเพราะว่า มันไม่อันตรายอันตรายเท่าไหร่นะครับ ไม่อันตรายเท่าไหร่ บางคนเอาไปรับประทานเลยนะนะฮะ แมงป่องเนี่ยไปกินเลยนะฮะบางคนนะฮะ เห็นนี่โอ้โห ชอบเลย เอาไป จี่เอาไปย่างเลยนะครับ อร่อยมันดีครับบอก แต่ผมนี่ไม่เคยลองเลยนะครับไม่เคยลองเลย ฮะมาถึง ป่าละแมะและป่าละเมาะและแอะนะฮะ ปุ๊บ ไป บายบายไอ้หนู โชคดี ทางใครทางมันนะจ๊ะ อืมเอา ก็เลิกงานมาแล้วนะฮะทุกท่านหลังจาก ไปลุยงานมาเนาะนะครับ ช่วงนี้แสบตานะครับไม่แน่ใจว่า สายตามัน เริ่มไม่ดีแล้วหรือเปล่าเนาะ เริ่มแบบแสบๆตานะครับ โดนลมโดนอะไรก็แสบตา ก็เลยต้องใส่แว่น ใส่แว่นตลอด ยิ่งกลางวันต้องใส่แบบ อะไรนะ แว่นกันแดดอะเพราะว่า แสบตาโดนแดดโดนอะไรเริ่มไม่ค่อยดีแล้วสายตา อายุมากแล้ว พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกโพเพแล้วนะฮะทุกท่าน บรรยากาศยามแลงของบ้านของผมนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกท่านนะ กิจกรรม แต่ละวันนะครับไปลุยงงลุยงานมา โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดู ว่าเด็กๆเขาทำอะไรกินที่หน้าร้านเนาะนะครับ ทุกท่านตอนนี้มาถึงหน้าร้านแล้ว พาแวะชมดอกไม้สวยๆก่อน ดอกชวนชม สวยๆงามๆก่อนนะฮะแล้วก็ มาดูตรงนี้ก่อนนะฮะว่าทำอะไรกันนะฮะ โอ้เด็กๆก็ จัดของ
เออ
ผมเมื่อกี้ผมก็เลยไปตลาดซื้อของมาแล้วเนาะ อืมมา กัปตันอ้าวทีมงานไปไหนหมดล่ะลูกพี่
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วก็ทำอะไรการบ้านต่อ อืม มีการบ้านก็ต้องทำการบ้านก่อน โอ้โหเสื้อ สุดยอดเลยนะฮะทุกท่าน <laughs> ไปมุดอะไรมา อะ
เล่นเลย
เล่นเหรอ
เออ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
แม่หมดแรงแขนแล้ว
ฮะ
แม่หมดแรงแขนซักเสื้อนักเรียน
หมดเลย <laughs> เออเอา ส่วนนี้พี่บู เอ้า พี่บูสวัสดีครับก่อน
งะ
ลืม อืม เป็นไงเที่ยววันนี้สนุกไหม
สนุก
เหรอไปที่ไหนมั่งอะ
ไปอยู่สามที่
สามที่มีที่ไหนมั่ง
มีอะไรนะ เอ่อที่แรกไป อะไรนะ ไป
ขาแดน
ฮะ
ขาแดนที่เท่าไหร่
ที่สอง
ขาแดนที่สอง
ไปจังหวัดอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
อืมไปไปก็ไปเลย
เหรอ
แต่ส่วนมากอะไปนู่นน่ะหนูไม่ค่อยอยากซื้ออะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวปวดเยี่ยวปวดอะไรตามทาง
อ๋อ
เลยไม่อยากซื้ออะไรเยอะ
อืม
กินแล้วแบบจะปวดอย่างเดียว
อืม โอเค สนุกใช่ไหม
อือฮึ
ตอนนี้มหนึ่ง พรุ่งนี้เป็นมสอง
ยัง
ต่อไปก็เป็นมสาม ก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆใช่ไหม
อือฮึ
จนถึงมหกใช่ไหม
อือฮึ
สลับกันนะฮะ ตาม ตามรุ่นตามวัยเนาะ
มหกไม่ได้ไป
มหกไม่ได้ไปเหรอ
อือฮึ
อ๋อ
มหนึ่ง หนึ่งก่อนหนึ่งสอง
ไปถึงมห้า
สามสี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงมห้า อืม โอเค ก็นี่แหละฮะ บรรยากาศตอนเย็นนะฮะ ก็เจอกันเมื่อกี้คลิปแรกที่เปิดก็ตกใจเจ้าโทนเห่า นึกว่าทำอะไรนะ เล่นกับแมงป่อง เดอะ แมงป่องเนี่ยสีดำเมี่ยมเลยนะ ผมเอาไปปล่อยแล้วเนาะ แล้วก็ มาดูนะครับ ว่าเด็กๆกับคุณปุ้ยเขาทำอะไรกันนะฮะ ตอนนี้ก็จัดของเข้าร้านเลยเนาะ อ้าว โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ เย็นนี้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมานะฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายอ้วน บ๊ายบาย ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย